แน่เรามีส่วนลดแล้ว 20 บาทนะครับ <laughs> ชิค เยโดเพี้ยนแล้วกูเนี่ย หุย หุย ทำบัตรสมาชิกครับ แป๊บเดียวครับ ยื่นบัตรประชาชน สมัครฟรีครับ สมัครเสร็จปุ๊บ มีส่วนลดในบัตรทันที 20 บาทครับผม ถ้าเกิดเราเติมน้ำมันแล้วนะฮะเราก็ยื่นบัตร เอ้ยไม่ใช่ บอกเบอร์โทรอะไรประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะมีส่วนลด อย่างนี้นะผมเข้าใจอย่างนี้นะ พอเรามีส่วนลดเยอะๆเนี่ย เราก็สามารถเอาบัตรไปรูดได้นะฮะ ถ้าเกิดเรามีส่วนลด100 บาท ถ้าจะมีนะ เราเติม100 บาทเนี่ย เราก็สามารถ เอาบัตรไปรูดได้เลยครับไม่ต้องจ่ายเงินผมเข้าใจอย่างนี้นะ <laughs> แต่ถ้าทุกคนเข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ ไม่เคยมีเหมือนกันนะบัตรสมาชิก บัตรสมาชิกนะครับ เฮ้ยวันนี้วันพระ อ้าว เฮดโดเข้าไปได้เราไปได้ปะวะ น่าจะได้นะ อุ้ยมีสะกิด <laughs> ขอโทษพี่ <laughs> ว้าว R15 ยังรอเลย นี่ เมื่อยแล้วพี่ ท่าทางจะเมื่อยนะ R15 นี่หล่อนะครับถ้าเป็นเครื่อง300นี่ผมเอาเลยนะ โอ้เสียงเร้าใจมาก R3 ถ่ายให้ดูไม่ทันนะครับ ไฟแดงโคตรนานนะ เฮ้ยลุกแล้วเว้ย โอ้ ท่านั่งนี่อย่างเท่เลยอะ คือท่านั่งเขามันหมอบนะครับทุกคน คือถังเขาเนี่ย เหมือนมันใหญ่มันเป็นทรงของสปอร์ต นะ แต่ของเรานี่สิต้องไปใส่ฝาครอบซะแล้ว <laughs> รถเราทรงสปอร์ตอยู่เหมือนกันนะครับแต่ ดูถังดิ ถังนี้ไม่น่าใช่นะทรงสปอร์ต อ้าวไป อุ้ย ท่อเดิมผ่าซะด้วยเว้ย เฮ้ยพี่หลวด ทำอะไรครับ เนี่ยครับมาถึงช่วงนี้ก็ รถ ก็จะเยอะประมาณนี้อีกแล้วนะ คือมันไม่มีไฟแดงนะแถวนี้ ไฟแดงนู่นอยู่นู่น อยู่ตรง สี่แยกเอ้ยตรงวงเวียนที่บางบ่อนู่น ไม่มีไฟแดงยาวเลยนะครับ เป็น10 โลเลย เอ้ยใช่ปะวะ เอ้ยไม่ใช่ไม่มีเลยนะเออ รถซิ่งครับ เสียงแบบนี้น่าเผาแน่นอน โอเค เราก็จะมาลงใต้สะพานเหมือนเดิมครับ วันไหนน้ำท่วมเนี่ย ผมก็ไปนู่นแหละ กลับเทิร์นที่นู่น เฮ้ย เสียงเบรกดังว่ะ คือน้ำดำปี๋เลยอ่ะ โอ้แม่เจ้า เฮ้ย ว่า LS นี่พวกอะไรวะ รถสมัยก่อนเนี่ย พวกแดด พวก LS นะครับ ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ ทุกวันเนี่ย พวกโนวาเทน่าอะไรเงี้ย ที่บ้านนอกนะเคยมีอยู่นะครับ มีไออะไรวะแดดเนี่ย แดดหรือแดดแดด เมื่อก่อนผมยังเด็กอยู่นะครับ ผมยังขี่รถไม่เป็นนะ แต่มีฮะ ก็ชอบนะ ชอบรถแต่งแต่เด็ก แต่เสือกขับไม่เป็นนะ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอ้ว้าว CBR 650 ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันครับผม บ๊ายบาย